34 เขาบอกว่าจงหาว่าจุดปลายส่วนโค้งที่ยาวเซตาหน่วยจะอยู่ใน quadrant ใดเมื่อกำหนดให้ไซน์เซตาเป็นจำนวนบวกนะครับไซน์เซตาเป็นจำนวนบวกลองดูซิบอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เจอบ่อยแล้วนะ บวกบวก ลบบวก ลบลบนะครับและอะไรครับและ บวกลบ ซึ่งตรงนี้นะครับน้องสังเกต tan เนี่ยมันเกิดจากไซน์ส่วน cos ถูกปะ ซึ่ง tan มีค่าเป็นลบแต่ไซน์มีค่าเป็นบวกดังนั้นนะครับตรงนี้จะได้ว่าไซน์เซตาเนี่ยเป็นบวก cos เซตาต้องมีค่าเป็นลบถูกไหมถึงจะได้ tan มีค่าเป็นลบนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับน้องก็ดูสิไซน์เป็นบวก cos เป็นลบอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ครับ quadrant ที่2นั่นเองนะ cos ลบไซน์บวก34ตอบ4นะครับ